โอ้พี่ญามาทุกอาทิตย์นี่เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเลยอ่ะโอ้ยแล้วก็
เปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะ
สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคืออะไรรู้ไหม
อะไร
คนเยอะเหมือนเดิม
คนเยอะเหมือนเดิมร้านเรา
มาอะไรกันเนี่ย
แต่เราก็ปรับกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะตลาดเนี่ยน่าไปเดินไปอยู่ข้างล่างแล้ว
อ๋อ
เพราะเราจะปรับพื้น
นี่ก็เห็นปูยางเลยน่ะ
ใช่เดี๋ยว
ปูพื้นยางเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราทำตรงนู้นเสร็จแล้วเราย้ายแม่ค้าลงไปอยู่นู่น
แล้วก็พัฒนาตรงนี้ต่ออีก
มาทำตรงนี้ต่อ
ต้องเรียนรู้นะผมคิดว่าผมเร็วแล้วนะพี่ญาเร็วกว่าอีกคือสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ถึงพี่สาวคนนี้แล้วกันเนาะใช้คำว่าพี่สาวคนนี้เพราะว่าพี่ญาเนี่ย แกจริงๆนะแกเป็นคนพูดโป๊กป้าโป๊กปากอย่างนี้นะแต่แกจิตใจคนขี้สงสารคนนะ
ใช่เวลาบางทีพี่ญาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ห่วงใยแม่ค้านะพี่ญาอยู่ ในโกดังก็จริงนะพี่ญาคอยบอกลูกน้องเฮ้ยมึงไปโดนดูดิวันนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างพี่ญามีความห่วงใยเขานะคนพวกนี้ไม่ใช่ว่าไม่ห่วงนะ ลึกๆแล้วก็คนไหนที่เข้ามาอยู่กับเราเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวเรา เราต้องคิดถึงเขาเสมอ
อืม
นะแล้วเราคอยไปเตือนเขาเสมอให้ปรับนี่นุดนี่หน่อยนั่นอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่ว่ามาขายแล้วแล้วเลย
คิดให้หมด จริงๆอ่ะพี่ญาเก็บแค่ที่แบบไม่ถึง100ก็มีนะบางวันอ่ะ
ถ้าวันไหนไม่มีคนหรือเขาขายไม่หมดก็ไม่เก็บเลย
ไม่เก็บเลย
ใช่ไม่เก็บเลย
ผมอ่ะไปเดินแอบถ่ายนะแอบถามนะ ที่ไม่มีพี่ญาอยู่อ่ะพี่มาที่นี่พี่มาทำไมใกล้บ้านพี่ก็ขายได้พี่ไปขายที่อื่นพี่ได้ราคาดีกว่านี้อีกนะ
ได้
เขาบอกว่า มาที่นี่ มันไม่ได้แค่เงิน แต่มันได้ความหวังได้โอกาสแล้วก็ได้มาเรียนรู้กับครูบาอาจารย์คนเนี้ยว่าเขาอะสำเร็จได้ยังไงเนี่ยคือสิ่งที่พี่ญาให้กับคน
ก็พี่ญาก็รู้สึกว่าเถ้าแก่กี้ก็มีใจเหมือนพี่ญานั่นแหละ รู้สึกได้เลยนะก็คือคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็รู้สึกได้ว่า คนเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาคิดดีอย่างเดียวนะเขาแจกแจกแจกขนาดบางทีพี่ญาบอกว่าโอ้ได้แล้วจะแจกอะไรเยอะแยะเขาก็บอกไม่เป็นไรพี่ญาถ้าแจกแล้วไม่อิ่มเนี่ยไม่แจกเขาว่าอย่างนี้
ผมคิดอย่างนี้พี่ญาชีวิตผมมาเริ่มต้น10 บาท แล้วตอนเนี้ยมันคือกำไรทั้งหมดน่ะ ถึงผมจะแจกทั้งหมดเหลือ10 บาทยังไงผมก็เท่าทุน
ใช่
แต่สังคมมันให้เรามาเยอะกว่านี้เนาะพี่ญาเนาะ
ใช่ใช่เราคิดเหมือนกันเลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับเราน่ะก็เลยจำมาว่าวันเนี้ยเงินที่เหลือทั้งหมดเนี่ยพี่ญาจะทำให้มันเต็มที่ทำให้มันดีที่สุดจะปรับปรุงตรงนี้มันเป็นที่ดีที่สุดเขาเคยมี10 บาทใช่ไหมพี่ญาเคยมี7 บาท
อืม
7 บาท
ผมรวยกว่าพี่ญาอีกนะเนี่ย
ใช่พี่ญาจะเอาเงินไปซื้อส้มตำครกละ7 บาทตอนนั้น
อื
ก็คือส้มตำ7
ม
บาทแล้วเราไปเอาข้าวกินคลุกกับข้าวอ่ะ คือเป็นคนใต้ก็จริงนะแต่ชอบกินส้มตำปลาร้ามาตั้งแต่เด็กมีเงินเหลืออยู่7
อ่า
บาทวันนั้นแล้วก็ไปคลุกข้าวกินน่ะมันอร่อยมากมันมีความสุขมากเลยวันนั้นน่ะ เอามาไหนก่อน
อันนี้ก่อนพี่ญา
ใส่มาใส่มา
พี่ญาเผ็ดไหม
พี่ญาไม่ชอบเผ็ด
อุ้ยข้าวโพดเยอะอยู่นะพริกเยอะนิดนึง
ใส่ชูรสไปดิ
พี่ญานี่สูตรพี่ญาเลย
ใส่ชูรส นี่เห็นตอกแตกมัน
เพราะว่าอันนี้มันเยอะไง
นี่พี่ญาเห็นมันทำอย่างเงี้ย ใส่ชูรสเยอะ
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเยอะไง
ๆอันนี้ด้วยไหม
ได้เอา
อันนี้เยอะไหม
อันนี้มันจะออกหวานนิดนึงเพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะออกแนวไม่ใช่ตำจ๋าเลยมันจะออกแนวยำ
ยำ น้ำปลาร้า
เก่งแล้วพี่ญาเก่งแล้วเนี่ยตำส้มตำเก่งแล้วเนี่ย <laughs> ตอนเนี้ย
ชอบ นี่เหรอนี่เหรอ
เยอะเลยพี่ญาอันนี้พี่ญาทำยังไงครับต่อไปนี้
ก็บี้ให้น้ำมันออกมา
เน้นน้ำมันออกทำไมถึงเน้นน้ำออกครับ
มันจะได้อร่อยไงจะได้น้ำมันเยอะแล้วก็ทำให้รสชาติมันดี
มันนัวขึ้น
ใช่ ไม่นึกว่าวันนั้นที่มีเงินอยู่7 บาทกินส้มตำจะมีอะไรอะไรขนาดนี้ไม่นึก
ทุกวันนี้ก็เลยกลายมาเป็น เจ้าของแบรนด์น้ำปลาร้าเลย
ใช่จริงจริงนะ มันแปลกนะคนเราเนี่ยชีวิตมันพกผันได้นะ
<laughs> อยู่ดีๆผมก็ได้มาทำแบรนด์ให้พี่ญาจริงๆเราทำแบรนด์กับพี่ญาเนี่ยมานานมาก
เราทำมาแล้วเราทำมาแล้ว
ใช่
แต่ถ้าเราไม่มีบุญต่อกันเราก็ไม่ได้ขายด้วยกันหรอก
ใช่
แล้วก็อะไรมะนาว
มะนาว
มะนาวแค่ไหน
ประมาณนั้นเลย
เอาไป ใส่ไป ใส่อะไร
ได้แล้วทีนี้น้ำปลาร้าพี่ญาเลยครับ
น้ำปลาร้าใส่กี่ขวด
ใส่หมดเลยใส่เกือบหมดเลยพี่ญาเพราะว่า
เกือบหมดขวด
ข้าวโพดเรามันเยอะตวงก่อนตวงก่อนตวงก่อน
ไม่ต้องตวงดิ
ตวงก้อนดิ
<laughs>
โอเค นิดเดียวครับนิดเดียวโอเค
แล้วใส่อะไรข้าวโพด
เดี๋ยวชิมก่อน
ไข่เค็มไข่เค็ม
ชิมก่อนชิมก่อนทีนี้ลักษณะจะทำประมาณนี้นะครับก็คือเรา
ยำยำ
จะตำน้ำยำก่อนแล้วเราก็
แล้วไปคลุก
มาคลุกอ่ะ
เมื่อเช้าพี่เอกก็ไปต้มกาแฟมาแล้ว เทเลย มาโอ้โห
โอ้ย
มา
มาพี่ญาคลุกเลยครับทำไมพี่ญาไม่ใส่ไข่เค็มเลยล่ะ
เพราะมันเค็มดิ
เพราะว่าไข่เค็มมันจะเละไง เพิ่มเปรี้ยวหรืออะไรไหม
ไม่ต้องแล้ว
เอาดีเลยเหรอ
พอดีเว้ย
ดีเลยมาไข่เค็มมา
ไข่เค็ม
อะไรนะ
ลูกค้าใจร้อนกว่าพี่ใหญ่
ใจร้อน
ตายหาแล้วพี่เอกเฮ้ยไปดูเขาแย่งปลาร้ากันแล้ว
<laughs> โอ้ยเขาแย่งปลาร้าแล้ว
ไปเร็ว
เร็วเร็ว
ไปเร็ว
โอ
ไปช่วย้ใส่ถุง
ย
เร็วเร็ว
เอาเลยเอาเลยเฮ้ยไปช่วยพี่อาร์มหน่อยเฮ้ย
ไปช่วยใส่ถุง
ไปช่วยพี่อาร์มหน่อยพนักงาน
ไปเร็วเร็ว
เตรียม
ให้เขาชิมเลยเอานี่เอา ชิมเลยมันอร่อยเอาช้อนไหมพี่ญาชิมมั่ง
ชิมอ่ะอร่อยอร่อยทำการทำงานหรือไงเนี่ยนั่งรอแต่เพจพี่ญาเนี่ย
เกิน
เป็นไงพี่ญา
อร่อย
โอ้ยใส่อะไรเนี่ย
ใส่แค่เนี้ย เนี่ยครกเนี้ยใส่เนี่ย เนี่ยอร่อยน้ำปลาร้า
ไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลยนะ
ไม่มี เว้ยน้ำลายไหลกินก่อน
ตบมือ
ปลาร้าเราสุดยอด
นี่ไงพี่ญา มันเข้ากันเหรอข้าวโพดกับน้ำปลาร้าเนี่ย
อร่อย
อร่อยเลยเหรอ ไม่เชื่อ
อร่อยจริง อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมาก อร่อยอร่อย
เอออร่อยจริงว่ะ
อร่อย
โอ้ยอร่อยจริงเหรอ
อร่อยจริงพี่นาที
อืม
โอ้ยน้ำปลาร้าเรานี่สุดยอด
โอ้ยอร่อยจริง ชิมยัง
นี่น้ำปลาร้าเรามามามา
มา มาจานมาเร็ว อร่อยมาก
อร่อยมากมามาเร็วๆมา
ได้เร็ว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 
เอาครกกับสากออกมา
จะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว
ชิมเลยมามามาเอามา
ได้ มา
เธอจะต้มปลาร้าทันหรือเธอ
โอ้ยทัน
เอามาเร็วๆมาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว สูตรพี่ยาสูตรพี่ญา
เร็วเร็ว
เป็นไงครับ โอ้โห
อร่อยค่ะ
ส้มตำน้ำปลาร้าพี่ญาคนรุม
อร่อยมาก จานแรกจากมือพี่ญาเลยค่ะ เยี่ยมมาก
อร่อยไหม น้ำปลาร้าเป็นไงมั่ง
ซื้อไป1 แพ็คเลยค่ะ
เข้มข้นมากครับถึงแบบรสชาติถึงปลาร้าเลย
ได้ไป1 แพ็คแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำปลาร้าก็อร่อยไข่เค็มเขาก็อร่อยนะคะ ยอดเลยค่ะ
สวัสดีคร
จ้าสวัสัดีค่ะพี่ญาคนรุมนะ
บ เถ้าแก่กี้นะครับเจ้าของโรงงานรับผลิตทำแบรนด์น้ำปลาร้าครับ
จ้า พี่ญาน่ะเป็นคนที่แบบว่าอยากทำน้ำปลาร้ามานานแล้วเกี่ยวกับปลาร้าเนี่ยมันต้องมี คือมันต้องดีไงมันต้องสะอาดและมันต้องถูกหลักอนามัยแล้ว
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยแล้วโรงงานต้องมาตรฐานด้วยพี่ญาก็เลยเลือกทำน้ำปลาร้ากับเถ้าแก่กี้เพราะเขาผลิตน้ำปลาร้าเกือบแบรนด์ในเมืองไทยนี่ก็คือดังๆนะเยอะพี่ญารู้มานะ แล้วเขาก็ส่งมาให้เราชิมก่อน แล้วพี่ญาชิมแล้วมันอร่อยเราก็เลยสร้างแบรนด์กับเขามาเมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่ถามว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วเราก็ขายดีเลยแต่ว่าพี่ญาเนี่ยเป็นคน ไม่ค่อยว่างไงทำน้ำพริกบ้างนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้ทำต่อเนื่องแต่พอมาวันเนี้ย จุดเนี้ยเราต้องมีปลาร้าแบรนด์ของพี่ญาคนรุมอ่ะมันต้องมีแล้วมันต้องมีแบบเป็นจริงเป็นจัง พี่ญาก็เลยเลือกที่จะผลิตกับเขาต่อเพราะพี่ญาทำกับเขาเนี่ยไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยเสียหายไม่เคยแบบ
ใช่
ต้องมีอะไรที่แบบไม่ค่อยไม่มีเรื่องกังวลใจอ่ะพี่ญาก็เลยพร้อมที่จะให้เขาทำให้พี่ญาเลือกเขาเพราะเขาซื่อสัตย์พี่ญาดูแล้วคนคนนี้นิสัยเหมือนกันกับพี่ญาเลยคือ1ความซื่อสัตย์2ใจถึงทำอะไรถ้าทำไม่สุดเนี่ยฉันจะไม่เลิก
อ่า <laughs> คือลูกค้าคนเนี้ยเรารู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะไม่ใช่ส่งอะไรแล้วแกก็เอานะเราต้องเอ้ยทำสูตรที่ดีๆให้แกเลยอ่ะสูตรแรกเนี่ยมันจะออกไปทางสูตรกะปิแต่สูตรปัจจุบันเนี่ยเป็นสูตรใหม่ที่ถูกการพัฒนาขึ้นมาเป็นสูตรที่เอาจริงๆแล้วมันเป็นสูตรที่ตำไม่เก่งก็แซ่บได้
ใช่
แต่ผมเพิ่มแล้วก็พัฒนาที่เป็นสูตรเฉพาะของพี่ญาขึ้นมาเป็นสูตรใหม่โดยเฉพาะ
ใครตำคนก็รุม
ใครขาย
ใครขายคนก็รวย
คนก็รวยขนาดคิดว่าทำสูตรที่ดีแล้วนะแกยังไม่เอาอีกอะตอนแรก
ใช่ใช่ไม่เอา
ไปเปลี่ยนมาไปเพิ่มมา
ใช่
ไปเอาอีกโอ้ยยากอะคนเนี้ยยากอะ
ไม่เอาไม่เข้มไม่ ยาก
ผมว่าผมเจอลูกค้าที่ยากนะ อันเนี้ยให้สายสะพายอันดับหนึ่งเลย
เพราะว่าพี่ญาคัดสินค้า คือพี่ญาชิมแล้วชิมอีกอ่ะ ให้เขาไปปรับมาหลายหลายหนมากเลยนะว่า
ใช่
เฮ้ยอันนี้มันไม่ได้นะมันต้องเข้มกว่านี้ มันต้องดีกว่านี้นะ
ใช่
เขาไปปรับมาจนก็หลายหนอยู่นะ
ไปทำยังไงก็ได้ให้มันดีให้มันอร่อย และมันราคาถูกพี่ญาจะได้เอาไปขายต่อคนได้ถูกๆ
และ ใช่ ใช่
โอ้โจทย์ยากนะพี่
โจทย์ยากมาก
โจทย์ยากมากนะ จริงๆมันยากก่อนหน้านั้นแล้ว
เบื้องหลังนี่มันยากนะ
มันเบื้องหลังมันยาก คือเราต้องทำการบ้านลูกค้าแต่ละคน เราก็ต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ย ดูแม้กระทั่งที่เกิดของเขาด้วยนะ
อืม
ที่เอ้ยพี่ญาแกเป็นคนพัทลุงเป็นคนใต้แกก็ต้องชอบกะปิ
ใช่
แล้วก็ต้องออกเค็มนิดนึง
ใช่
แล้วก็ต้องนัวด้วย
นัวนัว
ต้องนัวเค็มแล้วก็อร่อยราคาถูกใช้ของดีด้วย อันนี้
ตำ
คือคอนเซปต์ของพี่ญา
และอะไร
ผมใช้ระยะเวลาเกือบครึ่งปีนะ
ตำไม่ยาก
<laughs> ก็จะทำสูตรพี่ญาได้อะ
แล้วก็ ตำไม่ยากด้วยนะไม่ใช่ว่าของพี่ญาแล้วถูกอร่อยดีต้องตำไม่ยากด้วย ใส่น้ำปลาร้าเท่าไหร่ก็คือใส่แบบไม่ต้องยากอ่ะ
เต็มที่เลย
พี่ญาน่ะไม่ได้คิดอะไรเพราะตอนนี้พี่ญาถามว่ากำลังซื้อพี่ญามีใช่ไหมแต่คนพวกนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นจาก300 400 500
ใช่
1,000พี่ญาเลยบอกเถ้าแก่กี้ เขาซื้อ1แพ็คอ่ะเขาต้องไปทำกำไรได้ด้วยนะเขามีเงินอยู่240 บาทเนี่ยเขาต้องไปขายน้ำปลาร้าพี่ญาได้ด้วยนะ คือไม่พี่ญาไม่ได้มองว่ากำไรตัวเองเนี่ยจะต้องได้เยอะจะต้องได้กำไรขวดละ10 บาท20 บาทพี่ญาไม่เอาบาทเดียวพี่ญาก็เอาแต่ขอให้ลูกค้าพี่ญาเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
เขาได้กำไร
เขาได้กำไรให้เขาได้พี่ญาไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ผ่านแบรนด์พี่ญาแล้วเขาเชื่อใจ เขาอยากซื้อเขาอยากขายเพราะเป็นแบรนด์พี่ญา ก็ทำให้เขาให้เต็มที่หน่อยนะพี่ญาไม่ได้กำไรไม่เป็นไรขอให้เขาได้เนี่ยคนพวกเนี้ย
ใช่ พี่ญาสั่งแบบนี้ว่า ส่งให้พี่ญาราคาเท่าไหร่ก็ได้แต่ให้พี่ญาไปขายให้คนน่ะได้กำไรเยอะที่สุด
ใช่ ใช่
นี่คือพี่ญา ผมพูดแล้วผมก็บอกพี่ญาพี่ญากำไรมันน้อยมากเลยนะที่พี่ญาไปขายอ่ะ
ใช่ น้อย
บางทีอ่ะพี่ญากำไรไม่ถึงบาทอ่ะ
ใช่
แค่ผม เปรยว่าผมจะดูแลแบรนด์พี่ญานะ คนรอน้ำปลาร้าพี่ญาเนี่ย
เยอะมาก
เกินเยอะอ่ะ พูดให้คนรู้เลยอะ
เยอะเยอะ
อุ้ย
ในแชทเนี่ยแชทแตกเลยนะ
ดูพี่ขนลุกจริง
น้ำปลาร้าส่งไหมน้ำปลาร้าส่งไหม
ผมรู้เลยว่าคนเนี้ย เขาเติบโตไม่ใช่แบบกระโดดนะ เรียกว่าแบบเกินกระโดดอะ และสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยแปลกใจเลยนะว่าทำไมพี่ญา ถึงเจริญเติบโต เพราะว่าพี่ญาคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ เอามาเลยทำของดีมา เท่าไหร่ก็ได้ แต่เอาที่เขาขายได้น่ะ อย่างน้อยน่ะกำไรเท่านี้เท่านี้เท่านี้ พี่ญาจะไม่ได้พูดถึงตัวเองก่อน พี่ญาน่ะ ขอให้กำไรนิดเดียวเอา แต่ขอให้เขาได้กำไรเยอะ
ขอให้ลูกค้าเราไปต่อได้
ๆ ใช่ คือพี่ญาพูดแค่นี้ผมรู้ได้เลยว่าทำไมพี่ญาเติบโต พี่ญาคิดถึงคนอื่นต่อก่อนเสมอ
ใช่ แล้วไม่คิดถึงได้ไงเดี๋ยวดูหน้ากันยิ้ม
ดูดิ
เดินยิ้มกันอะทั้งที่มันก็เหนื่อยมันก็ร้อนนะมาบ้านเราแต่เขาก็ยิ้มนะ
นอกจากที่เขามาที่นี่แล้วเขาจะได้อาชีพนะพี่ญา สิ่งหนึ่งที่เขาได้คือกำลังใจ
ใช่เขามาเจอพี่ญาแล้วเขาได้กำลังใจ
ใช่
เขาได้เห็นหน้าพี่ญาเนี่ยพี่ญาหันไปยิ้มให้เขาทีเดียวเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยดีอ่ะ ฉันอยากทำต่อ
ใช่
อืม
บางคนน่ะถือเงินมา300 400เหมือนพี่ญาพูดอ่ะ
อืม
แล้วเขามาได้ถ่ายรูปกับพี่ญาเขาถ่ายรูปแล้วเขาไปโพสต์แล้วเขาขายได้มากขึ้นน่ะ
อืม ใช่
นี่แหละผมถึงบอกว่ากำไรจริงๆของผู้หญิงคนนี้คือตรงนี้
ใช่ ใช่ พี่ญาจะสัญญาว่าจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและราคาไม่แพงมาสู่ตลาด ที่โรงงานพี่ญาคนรุมและจะคัดสิ่งที่ดีๆเอามาให้ลูกค้าไปต่อยอดได้คืออันไหนที่ทำให้ลูกค้าพอใจพี่ญาทำนะอันไหนที่ทำให้ลูกค้ารวยพี่ญาทำ
อันนี้คือน้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะครับซึ่งชื่อสูตรว่า ใครตำ
คนก็รุม
คนก็ลุม นะครับแล้วก็มีสโลแกนต่อ
ใครขายคนก็รวย
คนก็รวยครับผม
นี่ไง ระดับความนัว5 ดาว นี่ไง
ใช่
สวยด้วยขวดสวยด้วยพี่ญาชอบสีแดง
มีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย
เนี่ยขวดเนี้ยมันเป็นฉลากที่พี่ญาชอบนะสีแดงฝาสีทอง พี่ญาถูกโฉลกกับสีแดงกับสีทอง
ขนาดผมบอกพี่ญาเอาฝาสีแดงพี่ญาไม่ยอม
ไม่เอาพี่ญาจะฝาสีทอง
เนี่ยลูกค้าคนนี้ดื้อมากเลย
<laughs>
เรื่องเยอะไหมเรื่องเยอะไหม
เพราะ
ละเอียด
<laughs> เป็นคนละเอียด
เยอะกับละเอียดไม่เหมือนกันนะ
คนเยอะกันเลย
เยอะนี้เยอะไปเรื่อยแต่ละเอียดเนี่ยมีเป้าหมายไง
ใช่
เป้าหมายของพี่ญาคือทำให้คนขายได้ ทำให้คนขายดี
ใช่
ทำให้คนเอาไปตำแล้วอร่อย อร่อยแล้วเดี๋ยวมีคนตามมาซื้อตามมากินอีก
ใช่ใช่
ใช่
แล้วมันสวยปะล่ะละเอียดเนี่ยมันสวยปะล่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่นาทีนะ
สวย มันสวย <laughs>
นี่ไงครับป้ายที่เราพูดถึงกันครับ
นะ
เป็นป้ายที่แค่เอารูปหน้าพี่ญาเนี่ยไปตั้งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นพี่ญา
ขายได้เลย
ขายได้เลย
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแค่เขาเห็นป้ายเขาก็ซื้อแล้วน้ำปลาร้าคนขายของร้านชำขายส้มตำ มีหน้าร้านไม่ว่าคุณจะขายข้าวแกงหรือไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ขายอะไรก็แล้วแต่เป็นแม่ค้าไลฟ์สดเนี่ยคุณมีป้ายวางอยู่ข้างหลังคุณเนี่ยแล้วคุณเอาปลาร้าขึ้นไปยกขายอย่างเงี้ยขายได้เลย
ใช่